จากการสัมมนาในช่วงแรก ท่านคงจะเห็นตรงกันนะครับว่า เอกสารทางการค้าที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ถือเป็นหลักฐานสำคัญต่อการบันทึกบัญชี และในทางภาษีอากร เอกสารทางการค้ามีความสำคัญมากที่ทำให้เจ้าหน้าที่กรมสรรพากรเชื่อถือว่า เอกสารของกิจการมีความเกี่ยวข้องกับกิจการนี้เกิดขึ้นจริง ผู้รับเงินมีตัวตนจริง และกิจการได้มีการจ่ายเงินจริง ดังนั้นการนำเอกสารประกอบการลงบัญชี จึงต้องระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากประมวลรัษฎากรได้กำหนดเงื่อนไขของการนำรายได้และค่าใช้จ่ายไปคำนวณกำไรสุทธิ ทำให้เอกสารรายจ่ายบางประเภท ถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามในการคำนวณกำไรสุทธิ เพื่อให้นักบัญชีได้เข้าใจและนำไปปรับปรุงการจัดระบบเอกสารทางบัญชี และการจัดการระบบเอกสารให้สรรพากรยอมรับ ทางสถาบันฝึกอบรมและสัมมนาธรรมนิติ ขอเสนอหนังสือการจัดการเอกสารรับ-จ่ายเงินอย่างเหนือชั้นให้สรรพากรยอมรับ ซึ่งแต่งโดยท่านอาจารย์สมเดช โรจน์คุรีเสถียร สำหรับเนื้อหาสาระในหนังสือเล่มนี้จะถูกแบ่งเป็น หก บทด้วยกันประกอบไปด้วย บทที่หนึ่ง จะเป็นเรื่องของความรู้ทั่วไปก่อนการปรับปรุงระบบเอกสารประกอบการลงบัญชีและภาษีอากร โดยเนื้อหาบทนี้จะมีดังนี้ ความรู้เกี่ยวกับรูปแบบองค์กรธุรกิจ ซึ่งจะมีการเปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียของรูปแบบธุรกิจ ได้แก่ กิจการเจ้าของคนเดียว ห้างหุ้นส่วน และบริษัทจำกัด การเริ่มต้นการจัดทำบัญชี การปิดบัญชี การยื่นงบการเงิน ความรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชี ระยะเวลาในการจัดเก็บเอกสาร และถ้าเอกสารการประกอบการลงบัญชีสูญหาย จะต้องทำอย่างไร และรวมถึงการไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการบัญชี พศสองห้าสี่สาม มีบทกำหนดโทษอย่างไร บทที่สอง ระบบเอกสารทางธุรกิจ เนื้อหาในบทนี้จะได้รับความรู้เกี่ยวกับ หลักการของเอกสารที่ใช้ในทางธุรกิจ เนื้อหาสาระของเอกสารที่ควรทราบโดยทั่วไป พร้อมกับกรณีศึกษาจากข้อหารือของกรมสรรพากร บทที่สาม เอกสารการลงบัญชีและภาษีอากร สำหรับในบทนี้จะเน้นเนื้อหาเกี่ยวกับ สาระเอกสารที่เกี่ยวข้องกับรายรับ และสาระเอกสารที่เกี่ยวข้องกับรายจ่าย ที่ใช้ในการประกอบการลงบัญชี และหลายประเด็นที่น่าสนใจ ซึ่งมักเป็นปัญหาในทางภาษีอากร ที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติงาน อาทิเช่น ปัญหาของเอกสารรายจ่ายที่มีหลักฐานแต่ไม่สมบูรณ์ ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ปัญหาของเอกสารรายจ่ายที่จ่ายไปแล้วไม่มีผู้รับ และผู้รับไม่ออกหลักฐานให้ และปัญหาของค่าน้ำมันรถยนต์และค่าใช้จ่ายรถยนต์ ปัญหาของค่ารับรอง ค่าสมาชิก สโมสร สปอร์ตคลับ หรือสันทนาการ ปัญหาค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทาง และปัญหาค่ากุศลสาธารณประโยชน์ จากปัญหาในข้อนี้ทำให้หลาย ๆ ท่านมีข้อสงสัยว่าถือเป็นค่าใช้จ่ายในทางภาษีอากรได้หรือไม่ และควรใช้หลักฐานอย่างไร และมีแนวทางปฏิบัติแก้ไขอย่างไร ซึ่งคำตอบจะอยู่ในบทนี้ครับ บทที่ สี่ ระบบเอกสารภาษีอากร ในบทนี้จะช่วยให้ท่านได้เข้าใจเนื้อหา เอกสารหลักฐานตามประมวลรัษฎากรว่ามีความหมายอย่างไร ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ ใบกำกับภาษีอย่างย่อ เอกสารการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มอัตราร้อยละศูนย์ แบบหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย รวมถึงการจัดเก็บเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ การจัดทำบัญชีพิเศษ แสดงการหักภาษีณที่จ่าย และการนำส่งภาษี การจัดทำรายการภาษีซื้อ รายงานภาษีขาย และรายงานสินค้าและวัตถุดิบ มีหลักเกณฑ์ในการจัดทำอย่างไร ให้ถูกต้องตามแนวทางที่กรมสรรพากรกำหนด เพื่อที่จะได้ลดปัญหาการถูกเบี้ยปรับเงินเพิ่ม และการถูกประเมินจากกรมสรรพากร นอกจากนี้ในบทนี้ยังมีตัวอย่างหนังสือตอบข้อหารือของกรมสรรพากร ที่จะทำให้เกิดความเข้าใจในเนื้อหา สาระและแนวทางปฏิบัติในการเสียภาษีอากรได้ดียิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น กรณีการจ่ายเงินให้พนักงานเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด โดยได้มีการเบิกเงินทดลองจ่ายให้กับพนักงาน และเมื่อพนักงานเดินทางกลับมา ได้นำเอกสารค่าใช้จ่ายมาเคลียร์เงินทดลอง แต่ปรากฏว่าค่าใช้จ่ายบางรายการ พนักงานผู้นั้นมิได้หักไว้ บริษัทจะมีความผิดหรือไม่ ซึ่งปัญหานี้มีแนววินิจฉัยจากกรมสรรพากร ถ้าได้อ่านและพิจารณา จะได้แนวทางในการปฏิบัติเพื่อลดปัญหาลดลงครับ เข้าสู่บทที่ ห้า กันนะครับ ในบทนี้จะเน้นเนื้อหาเรื่องบทกำหนดโทษ และการตรวจค้น ยึด หรืออายัดบัญชีและเอกสาร เนื้อหาของบทนี้ก็สำคัญไม่แพ้บทอื่นนะครับ ซึ่งในทางบัญชีถ้าทำบันทึกบัญชีไม่ถูกต้อง ก็ต้องใช้วิธีการปรับปรุงบัญชี แต่ในทางภาษีอากร ถ้าปฏิบัติไม่ถูกต้อง ก็คงต้องเสียค่าปรับ หรือเบี้ยปรับเงินเพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าท่านได้ศึกษาถึงผลกระทบ ก็จะมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น และสามารถกำหนดแนวทางการป้องกันได้ดียิ่งขึ้น ทุกท่านคิดว่าจริงหรือไม่ครับ สำหรับบทสุดท้ายบทที่ หก เนื้อหาในบทนี้จะเป็นกรณีศึกษา โดยจะยกกรณีที่สำคัญบางส่วน มาเพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเอกสารรับจ่ายเงิน ในแนวทางปฏิบัติของกรมสรรพากรได้ดียิ่งขึ้นครับ เป็นอย่างไรครับสำหรับเนื้อหาในเล่มนี้ คาดว่าคงจะพอเป็นเครื่องมือให้ทุกท่านได้เพิ่มพูนทักษะและความรู้ต่างๆ ในเรื่องของเอกสารรับจ่าย เพื่อลดปัญหาทางบัญชี โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาทางภาษีอากรได้มากขึ้นนะครับ และสำหรับทุกท่านที่สนใจหนังสือเล่มนี้มีจำหน่ายที่บูธหนังสือด้านหน้าห้องสัมมนานะครับ